ครับก็สวัสดีครับพบกับผมใน Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการยิงแผ่นโปร่งแสงนะครับ ยิงแผ่นโครงหลังหลังคาโปร่งแสงนะครับ แผ่นมินิโกกันนะครับว่า เราจะมีวิธีการยิงแบบไหนนะครับ ยิงอย่างไรทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เออก็นี่นะครับ แผ่นหลังคาโปร่งแสงนะครับมินิโกนะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นลอนเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นลอนเล็กแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะครับ ว่าวิธีการยิงกับโครงหลังคาเป็นแบบไหนครับ วิธีการติดตั้งเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โครงหลังคาที่เราได้ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็วัดขนาดไว้เรียบร้อยแล้วกับพอดีของแผ่นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นทำการมุงแผ่นที่โครงเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ หลังคามินิโกตัวนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นที่สำหรับเป็นเป็นแผ่นฟองฟองน้ำนะครับ ติดเพื่อที่จะเราจะติดทับต่อช่วงรอยต่อนะครับ เห็นไหมครับ ติดทับช่วงรอยต่อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ติดทับช่วงรอยต่อเพื่อให้ช่วงต่อแผ่นนะครับ มันสนิท เพื่อกันน้ำรั่วได้นะครับ ตรงนั้นเห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นกาวสองสองหน้านะครับ แล้วก็ที่ที่แผ่นโฟมนะครับก็เรียกแผ่นโฟมนะครับ ตรงนี้ แบบนี้นะครับ ติดเลยติดติดที่สันด้านบนนี่นะครับ เราก็จะติดที่สันด้านบนอย่างเงี้ยเราจะเป็นช่วงของมันนะครับ แบบนี้นะครับ ติดแบบนี้แล้วก็เราก็ตัดเอาเก็บไว้นะครับรอยต่อต่อนะครับ ตรงนั้น นี่นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับรอยต่อตรงนั้นที่เราใส่ฟองน้ำไว้นะครับ เราก็จะเอาอีกข้างหนึ่งที่เราต่อของแผ่นโปร่งแสงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาทับเลยลองทับเลยครับ นี่นะครับ เราจะทับแบบนั้น ต่อที่สองข้อหรือสามข้อตรงนั้นก็ได้นะครับ รอยต่อ เสร็จแล้วเราก็ต้องทำการยิงน็อตที่แปรเหล็กนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ
เดี๋ยวนั่น
ดึงถอยหลังหน่อย
สาม เอาไหม
อ่าเสร็จแล้วนะครับเราวางทับกันเรียบร้อยแล้วครับเราก็ ยิง ยิงน็อตเลยนะครับ
พอรอนก็ยิงเลย รอนเสมอกันก็ยิงเลย
โอเครอนตัวนี้รอนเสมอกันแล้วเราก็ทำการยิง น็อตที่แปเหล็กนะครับตรงนั้น เห็นไหมครับวิธีการมุงหลังคาโปร่งแสงง่ายๆกันนะครับ ตรงนั้น เราก็ใช้หัวบล็อก ยิงนะครับ นี่ครับเราอย่าไปกดมากแน่นมากนะครับตรงนั้นกดแน่นมากเดี๋ยวมันจะแตกครับ เราก็ยิงตามคานแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ คานแปรแบบนี้เราก็ยิง
ประมาณหน่อย
ให้เรียบร้อยเลยนะครับยิงน็อต ระหว่าง แผ่นหนึ่งก็ยิงน็อตได้สามหรือสี่ตัวก็นะครับตรงนั้น ร้อยแผ่นหนึ่งเราก็ยิงได้สามหรือสี่ตัวตรงนั้นครับ นี่นะครับ แผ่นหนึ่งนะครับเราก็จะยิงน็อตได้สามหรือสี่ตัวนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ยิงน็อตต่อแผ่นนะครับสามหรือสี่ตัวตรงนั้น แล้วก็เส้นเห็นขาวๆไหมครับเห็นเส้นขาวๆแบบนี้ไหมครับนี่เส้นฟองน้ำที่เราสำหรับไว้ทับรอยต่อนะครับเราก็จะทำแผ่นต่อแผ่นนะครับเราก็จะ เดินไว้แผ่นต่อแผ่นเพื่อที่เอาไว้ทับของ กระเบื้องโปร่งแสงอีกทีนึงนะครับตรงนั้น เราก็จะทำแบบนี้ ไปจนเสร็จเลยนะครับแบบนู้นเลยนะครับเห็นไหมครับ นู่นนะครับเห็นป่ะครับเราก็จะทำแบบนี้จนเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนั้นก็เป็นอันเสร็จวิธีการ ยิงแผ่นโปร่งใสครับโปร่งแสงนะครับโปร่งแสง กระเบื้องโปร่งแสงโครงหลังคากันศาสตร์นะครับตรงนั้น ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการยิงกระเบื้องโปร่งแสงนะครับ กระเบื้องโปร่งแสงกระเบื้องกันศาสตร์นะครับตามเราก็จะไปทำตามหน้าบ้านหรือว่าโรงรถอะไรกันแบบแบบนี้นะครับเราเอาไปใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนั้น ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ